อาหารครบแล้วนะครับ
อืม
งั้นผมขอตัวนะครับ อะไรกันครับ
ไม่มีอะไร
โอ๊ย โอ๊ย
นี่แน่
โอ๊ยพอแล้ว พวกคุณปาถั่วใส่ผมทำไมครับ
ทำไม ฉันเป็นเพื่อนเจ้านายแก แกเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ ฉันจะทำอะไรแกก็ได้
ไป รีบไปตามเจ้านายกันมาเร็วๆ พวกฉันหิวจะแย่อยู่แล้ว
ไปสิ ยังจะมามองหน้าอยู่อีก เดี๋ยวฉันก็ให้เพื่อนฉันไล่แกออกซะหรอก
ครับ
ว้าคิดถึงจังเลย เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ฉันสบายดี เออนี่ นี่พี่เดี่ยวแฟนฉันนะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณเดียว
แฟนฉันเป็นผู้ที่มีประสบการณ์อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ รวยมาก สามารถซื้อหุ้นโรงแรมเธอได้สบายๆเลยนะบีม เออแล้วนี่แฟนเธออยู่ไหนละบีม
นี่ไง มาพอดีเลย
นี่มันไอเด็กเสิร์ฟคนเมื่อกี้นี่
ใช่ นี่พี่มิวแฟนฉันเอง
บีม นี่เธอไม่มีปัญญาหาแฟน จนถึงขั้นต้องคว้าลูกน้องมาเป็นแฟนเลยเหรอ
แหม อย่าไปว่าเพื่อนแบบนั้นสิครับน้องวา มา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 นั่งกันดีกว่า อาหารเย็นหมดแล้ว
สู้แฟนฉันก็ไม่ได้ ไปนั่งกันเถอะพี่มิ้ว นี่บีม ฉันจะบอกอะไรให้ แฟนฉันเขารู้เรื่องหุ้นทุกตัวในตลาดโลกเลยนะ ถ้าเธออยากจะรวยทางลัด ให้แฟนฉันช่วยแนะนำได้นะบีม
ดีเลย ฉันกำลังสนใจจะซื้อหุ้นอยู่พอดี นี่ไง หุ้นของบริษัท แอล เค ที คุณเดี่ยวว่าน่าซื้อไหมคะ บีมเห็นเขากำลังเทขายอยู่
อืม ผมว่าหุ้นตัวนี้อย่าไปซื้อเลยครับ เพราะบริษัทดูไม่น่าเชื่อถือ
แต่ผมว่าน่าซื้อนะ เพราะบริษัท แอล เค ที ทำเกี่ยวกับโซเชียล และตอนนี้โซเชียลก็กำลังมาแรง
อืม
แล้วแต่นะบีม เธอจะเชื่อเด็กเสิร์ฟหรือจะเชื่อผู้เชี่ยวชาญอย่างแฟนฉัน ก็ตามใจเธอแล้วกัน
อืม ถ้างั้น ฉันขอลองซื้อสักล้านหนึ่งก็แล้วกัน
งั้นผมขอฝากซื้อด้วย ล้านหนึ่งนะบีม
อืม
หูย อยู่ดีๆก็เอาเงินไปทิ้งทั้งสองล้าน แล้วอย่าหาว่าผมไม่เตือนกันแล้วกันนะ
สงสัยแกคงจะต้องขายหุ้นโรงแรมแกให้แฟนฉันแน่ๆ เพราะแก คงจะไม่มีเงินซื้อข้าวกิน
พี่มิว หุ้นขึ้นห้าบาทแล้ว
จริงเหรอบีม
จริงสิ
ฉันขอดูหน่อย พี่เดียว หุ้นมันขึ้นจริงๆด้วยอ่ะ
แค่สามนาที มีเงินใช้สิบล้าน โอ้ my god
พี่เดี่ยวช่วยวิเคราะห์หน่อยสิว่ามีหุ้นตัวไหนน่าซื้ออีกบ้าง เอาขึ้นไป
นี่ไง ต้องหุ้นของ ซี วี เอ็ม เลยเพราะบริษัทเขาตอนนี้มั่นคงมาก
งั้นว่าซื้อเลยสองล้านใส่ราคาไปเลยเจ็ดบาทห้าสิบ
ได้เลยจ้ะ เฮ้ย
อะไรพี่เดี่ยวมีอะไร
ซื้อไม่ทันนะสิ มีคนซื้อตัดหน้าไปก่อนเขาใส่ตั้งสิบบาทเนี่ย
หืมใครกันนะที่ตัดหน้าเรา
ผมเอง พอดีหุ้นตัวนี้มันก็ดีอย่างที่คุณว่านั่นแหละ น่าซื้อเก็บไว้ ผมก็เลยรีบซื้อ
พี่เดี่ยวดูใหม่เลยว่ามีตัวไหนน่าซื้อ
นี่เลยนี่เลยของแรหุ้น แอล เอฟ ที
หุ้น แอล เอฟ ที
มีอะไรหรอพี่มิ้ว
หุ้น แอล เอฟ ที เป็นหุ้นของตระกูลจิตรชื่นฤทัย ที่มีคุณจุ๋มเป็นผู้บริหารนะสิ
จริงเหรอ ฉันว่าพวกเธออย่าซื้อหุ้นตัวนี้เลยนะ
อะไรกันแค่ฟลุกซื้อหุ้นถูกจังหวะก็ยกตัวเองเป็นปรมาจารย์แล้วเหรอ
ผมเตือนด้วยความหวังดีจริงๆนะครับ
ถ้าแกหวังดีจริง ก็อยู่เฉยๆแล้วรอดูฉันรวยนี่ น้องวาครับ ตอนนี้มีเงินในบัญชีอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้เหรอ น่าจะสักสี่ล้านค่ะ
งั้นโอนมาให้หมดเลย พี่จะซื้อหุ้น แอล เอฟ ที
แต่ มันเป็นเงินเก็บทั้งชีวิตของวาเลยนะ
เอามาเถอะเดี๋ยวพี่จะทำให้น้องวารวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านภายในพริบตาเอง
ก็ได้ค่ะ วาเชื่อในตัวพี่นะคะพี่เดี่ยว
ไม่ได้นะครับ
เรียบร้อยค่ะพี่เดี่ยว ถ้าฉันรวยขึ้นมาเราคงไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะ วันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่เราได้เจอกัน
อุ้ย เสียงสวรรค์จากตลาดหุ้นมาแล้ว
ไหนไหนไหนขอดูด้วย
หุ้นร่วง
เงินฉัน เรานี่คุณเอาเงินคุณซื้อไปเท่าไหร่
เออเออ ผมไม่ได้เอาเงินผมซื้อหรอก ผมเอาเงินคุณอย่างเดียวเลย ทางเนื้อทั้งตัวผมมีติดบัญชีแค่สี่พันเอง
ฮะว่าไงนะเงินฉันอย่างเดียวเลยเหรอ
เออใช่
นี่แกเอาเงินฉันคืนมาได้เดียวเอาเงินฉันคืนมา
โอ๊ยจะคืนได้ยังไงล่ะก็บอกแล้วไงทั้งเรื่องตัวมีแค่สี่พันน่ะแล้วอีกอย่างเธอก็เป็นคนโอนเงินมาให้ฉันซื้อหุ้นเองด้วย
ไอ้เดียวไอ้สิบแปดมงกุฎไหนแกบอกว่าแกเป็นคนรวยแถมรู้เรื่องหุ้นดีไงแล้วนี่มันอะไรฮะเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอาเงินฉันคืนมาเอาเงินฉันคืนมา
โอ๊ย โอ๊ย บอกว่าไม่มีก็ไม่มีไง
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนไอ้เดียวเอาเงินฉันคืนมานะกลับมานะสิบแปดมงกุฎเฮ้ยไอ้เดียวกลับมานะ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า ใช่จ้าไม้ละห้าบาท จ้าจ้าเดี๋ยวป้าเตรียมไว้ให้ จ้าจ้าไม่นานหรอกจ้าแป๊บเดียวมารับได้เลย เรียบร้อย
ป้าจุ๋ม ที่สั่งไว้ได้หรือยังครับ
ได้แล้วพอดีเลย อ่ะ นี่ ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อะไรนะป้าจุ๋ม
จะตกใจอะไร ป้าบอกว่าทั้งหมดน่ะร้อยหนึ่ง
ฮะมันจะร้อยหนึ่งได้ยังไงป้าป้าบอกไม้ละห้าบาทไม่ใช่เหรอ
เอาก็ไม้ละห้าบาทไง ดูซิว่ามันมีกี่ไม้น่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยป้าจุ๋ม
เอาก็ไส้กรอกห้าไม้ไง เธอสั่งไส้กรอกสี่อัน อันหนึ่งมีห้าไม้ก็ร้อยหนึ่งน่ะถูกแล้ว
มันก็ใช่แหละป้าแต่ผมจะซื้อไส้กรอกไม่ได้จะซื้อไม้
อ่ะนี่พ่อหนุ่มนี่จะยังไงฮะ มาสั่งป้าแล้วก็ต้องจ่ายเงินสิจะมายืนเถียงแบบนี้ได้ยังไง
แต่
ไม่ต้องมาแตะอะไรทั้งนั้นแหละจ่ายเงินมาถ้าไม่จ่ายฉันฟ้องนะ
จ่ายก็ได้ป้า เหลี่ยมจัดจริงๆเลยป้า
ทุเรียนจ้ะทุเรียนทุเรียนเหลือลูกสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเนื้อนุ่มๆหอมๆหวานๆเลยจ้า เอาหนูเอาทุเรียนไหมเหลือลูกสุดท้ายแล้ว
นี่ทุเรียนอะไรเหรอจ๊ะป้า
หมอนทองจ้า ช่วงนี้หมดหน้าทุเรียนแล้วด้วยหากินยากแล้วนะลูก
อืม แล้วมันสุกหรือยังล่ะคะป้า หนูขอลองเคาะได้ไหมคะ
ได้จ้ะลองดู
เหมือนมันยังไม่ค่อยสุกเลยนะคะป้า หนูอยากได้แบบที่มันกินได้เลย เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ
เออหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่สุกใช่ไหมรอป้าแป๊บ อยากได้สุกๆใช่ไหม
นี่มาอะไรกันคะป้าจุ๋ม
อ้าวก็เธออยากได้ทุเรียนสุกๆไม่ใช่เหรอนี่ก็สุกจนไม่รู้จะสุกยังไงแล้วได้ยัง
แต่แบบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะป้า
มันจะไม่เหมือนได้ยังไงโดนไฟแรงขนาดนั้นมันก็สุกเหมือนกันแหละ ไม่ต้องมาทำอ้ำอึ้งจ่ายมาห้าร้อย
ห้าร้อยเลยเหรอป้า
ใช่นี่ฉันไม่คิดค่าถ่านให้ก็บุญแล้วนะ
เอาเอาเอามาก็ได้ป้า
เท่านั้นก็สิ้นเรื่องยืนเถียงอยู่ได้ตั้งนาน เอา
นี่ค่ะ
ร้อนร้อนทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้เนี่ย ป้าจุ๋มน้ำฟรีเหรอคะ
ใช่จ้ะดื่มได้ตามสบายเลย
ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะป้าจุ๋ม
เดี๋ยวก่อน กินน้ำไปแล้วก็จ่ายมาสิห้าสิบบาท
ค่าอะไรเหรอจ๊ะป้า ป้าบอกว่าน้ำดื่มฟรีไม่ใช่เหรอ
น้ำดื่มฟรีน่ะถูกแล้ว แต่แก้วน่ะฉันคิดตังค์
แบบนี้ก็ได้เหรอคะป้าจุ๋ม
ได้สิ ไหนจะค่าน้ำที่ฉันล้างแก้วค่าแรงค่าเหนื่อยฉันอีกห้าสิบบาทน่ะคุ้มแล้ว
แต่ป้าจะคิดค่าแก้วทำไมป้าไม่บอกหนูก่อนล่ะ
อ้าวก็เธอไม่ได้ถามนี่ถามว่าน้ำฟรีไหมฉันก็ตอบว่าฟรีถูกไหม ฉันเบื่อจะยืนเถียงแล้ววันนี้ฉันเถียงกับคนอย่างเธอมาหลายคนแล้วนะมาจ่ายมาซะดีๆห้าสิบบาท
จ่ายก็ได้จ้ะ ค่าแก้วเลยตั้งห้าสิบ
แหมยังจะบ่นอีก
นี่พวกเราโดนป้าจุ๋มโกงกันหมดทุกคนเลยเหรอเนี่ย
ก็ใช่น่ะสิป้าจุ๋มก็ชอบใช้คำพูดกำกวมทำให้พวกเราเข้าใจผิดแล้วก็เสียตังค์จนได้
แล้วป้าแกก็เถียงเก่งซะด้วย ฉันเถียงแกไม่เคยชนะเลย ยิ่งพูดก็ยิ่งแค้น เจ็บใจจริงๆ
พอเถอะไม่ต้องคิดมากแล้ว ต้องไปเตรียมเปิดร้านขายผัดไทยกุ้งสดกันแล้วนะ พี่แบ๊กเดี๋ยวพี่แบ๊กไปติดป้ายประกาศตามเสาไฟด้วยนะ
อืมได้เดี๋ยวพี่จัดการให้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันอยู่ช่วยแกเตรียมของขายก็แล้วกันนะ
อืมได้ ไปพวกเราแยกย้ายกันเถอะ
ผัดไทยกุ้งสด ไม่สดกินฟรี กินไม่หมดโดนปรับ คนอย่างฉันไม่มีทางกินไม่หมดอยู่แล้ว ต้องไปลองสักหน่อย
นี่มันคุณป้าศรีธนนชัยนี่
จะมาโกงอะไรพวกเราอีกก็ไม่รู้ เอาไอเดีย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟ้าจัดการเอง ยังไงป้าเขาก็ต้องมากดน้ำฟรีที่ร้านเรากินอยู่แล้ว เราก็คิดค่าแก้วเขาเหมือนกับที่เขาทำกับเราไง
ฉันพกแก้วมาจ้ะ เอามารับออเดอร์ได้แล้วฉันเอาผัดไทยกุ้งสดสามจาน
สามจานเลยเหรอป้าเอาจานเดียวก่อนไหมกินไม่หมดโดนปรับนะ
ฉันไม่กลัวฉันมีเงินพอฉันกินไม่หมดฉันก็จ่ายได้
แต่ถ้าโดนปรับ
ไม่ต้องพูดแล้ว รีบรีบไปทำผัดไทยฉันไปฉันหิวแล้ว
ฉันว่าพวกเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วล่ะคงต้องยอมป้าเขาไป
อ้าวว่ายังไงทำไมยังไม่ได้สักทีล่ะ
ใกล้ได้แล้วค่ะป้าตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่ค่ะ
เตรียมการนานจังเลยนะทำเป็นพิถีพิถันไปเถอะ ฉันขอบอกตรงนี้เลยนะ ถึงเธอจะทำเป็นปานีตขนาดไหนถ้าของไม่สดฉันก็ไม่ปานีหรอกนะ
ผัดไทยกุ้งสดพร้อมแล้วนะจ๊ะ คุณป้าพร้อมหรือยังจ๊ะ
ฉันพร้อมตั้งแต่ปีมาโวแล้วรีบยกมาสักที
จัดให้เลยครับคุณป้า
นี่มันอะไรกันเนี่ยพวกเธอสามคนแกล้งฉันเหรอ
แกล้งอะไรล่ะคะป้าจุ๋ม
ใช่ค่ะก็ป้าจุ๋มสั่งผัดไทยกุ้งสดไม่ใช่หรอถ้าจะเอาสดกว่านี้ก็คงต้องลงไปกินในบ่อกุ้งแล้วล่ะค่ะ
นี่พวกเธอจะบ้าเหรอแบบนี้มันสดไปใครจะกินได้
เอาถ้าป้ากินไม่หมดแบบนี้ต้องโดนปรับนะครับ
ฉันยอมจ่ายก็ได้ ขืนกินเข้าไปต้องเข้าโรงพยาบาลแน่
ได้ค่ะ งั้นป้าก็จ่ายค่าปรับมาได้เลย หกพัน บาท
หกพัน ค่าปรับอะไรมันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
เอาก็หนูจะบอกป้าแล้วอะแต่ป้าห้ามไม่ให้หนูพูด
จ่ายมาเลยนะคะป้าตอนที่ป้าให้พวกหนูจ่ายพวกหนูไม่เถียงเลยสักคำ
นี่พวกเธอคิดจะเอาคืนฉันเหรอ
ป้าจะคิดแบบนั้นก็ได้ค่ะถ้ามันจะทำให้ป้ารู้ว่าสิ่งที่ป้าทำมันไม่ถูกต้อง
ป้าก็คิดซะว่ามันเป็นกรรมของป้าก็แล้วกันนะคะทำกับคนอื่นไว้ยังไงป้าก็ต้องโดนแบบนั้นแหละ
ยังไงจะจ่ายดีๆไหมครับป้า
เฮ้ย ฉันยอมจ่ายก็ได้ เออเอาไป เยอะกว่าที่ฉันเอาของพวกเธอมาตั้งหลายเท่าแล้วแบบนี้ฉันจะทำไปทำไมเนี่ย ไม่น่าเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน